วันนี้นะคะนกก็จะมาบอกสูตร fruit salad mix คู่กับ microgreens นะคะ สายวีแกนก็ทานได้ค่ะ
เมนูนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกผลไม้ได้ตามใจชอบเลยค่ะแต่ถ้ายังนึกไม่ออกนะคะเลือกผลไม้ตามในคลิปนกได้เลยค่ะนกจะใช้สาลี่หิมะสดนำมาฝานให้บางๆก่อนนะคะจะออกมาเป็นแผ่นหนาบ้างบางบ้างเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะนำมาซ้อนกันแล้วหั่นให้เป็นเส้นบางๆค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะผลไม้ชิ้นต่อไปนะคะก็คือแอปเปิลค่ะให้เพื่อนๆเลือกสายพันธุ์ที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะจากนั้นนำมาปอกเปลือกให้สะอาดค่ะฝานให้บางๆและหั่นให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะ นกจะนำบีทรูทมาเพิ่มสีสันให้กับเมนูนี้ค่ะนำบีทรูทมาปอกเปลือกฝานให้บางๆและหั่นให้เป็นเส้นเหมือนเช่นเคยค่ะ และผลไม้ตัวสุดท้ายนะคะก็คือส้มค่ะซึ่งจะทำให้เมนูนี้นะคะมีความสดชื่น up level ขึ้นไปอีกค่ะนำส้มมาหั่นเป็น2ท่อนและนำเมล็ดออกให้หมดก่อนนะคะจากนั้นนำมาฝานให้บางๆค่ะ นกจะนำถั่วอัลมอนด์ดิบและถั่วหิมพานต์ดิบนะคะนำมาอบในหม้อรมร้อนในอุณหภูมิ 170 องศาเป็นเวลา 10 นาทีค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาอบนะคะก็ซื้อถั่วในเซเว่นได้เลยช่วงเวลารออบถั่วนะคะเรามาทำน้ำสลัดกันค่ะให้เริ่มจากน้ำมะนาวก่อนเพื่อนๆสามารถกะปริมาณได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่น้ำผึ้งอีกเล็กน้อยเพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะคะเนื่องจากผลไม้มีความหวานแล้วค่ะ เติมเกลือป่นลงไปอีกนิดนึงนกจะใช้ดอกเกลือค่ะพอเราเติมเกลือแล้วนะคะให้เราคนทันทีค่ะเพื่อให้เกลือละลายไปพร้อมกับน้ำผึ้งมะนาวก่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำมัสตาร์ด whole grain นะคะซึ่งจะเป็นมัสตาร์ดครีมผสมกับเมล็ดมัสตาร์ดทำให้น้ำสลัดนี้นะคะมี texture อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะและตบท้ายด้วยน้ำมันมะกอกแบบ extra virgin สัดส่วนของน้ำสลัดนะคะเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามใจชอบได้เลยค่ะนำถั่วที่เราอบเสร็จแล้วมาตำก่อนนะคะ ตำให้แบบพอมีชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้างนะคะเวลาเคี้ยวเนี่ยก็จะได้รสสัมผัสของถั่วที่หอมๆเลยค่ะจากนั้นนำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นหิมะสาลี่แอปเปิ้ล บีทรูท ส้มที่เราฝานบางๆ และบรอกโคลี microgreen ที่เราปลูกด้วยความรักค่ะพอวางลงไปนะคะก็ดูเป็นเมนูที่น่ารักขึ้นมาทันทีเลยค่ะจากนั้นก็โรยถั่วได้ตามใจชอบและปิดท้ายด้วยน้ำสลัดด้วยฝีมือเราเองภูมิใจสุดๆไปเลยค่ะ พยายามคลุกอย่างเบามือนะคะดูสิคะมีคนมารอชิมด้วยเมนูนี้นะคะเราจะได้ทั้งวิตามินจากผักไมโครกรีนวิตามินจากผลไม้โปรตีนจากถั่วและวิตามินซีจากน้ำมะนาวและส้มค่ะคนทานวีแกนนะคะสามารถทานได้อย่างสบายใจได้เลยค่ะ มาดูกันนะคะว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง
ที่สุดน่ะ
ขอให้สนุกกับการปลูกไมโครกรีนและมีสุขภาพดีกันด้วยนะคะ หากเพื่อนๆสนใจเมล็ดและอุปกรณ์การปลูก สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือกดที่รูปสินค้าที่โชว์ในคลิปได้เลยค่ะ